ว่า จะไม่ลงคลิปนะวันนี้พอดี มี แฟนเพจ inbox มาถามเรื่อง ไอ้ ตื่นมาแล้วแบบ หรือว่า หันหน้าไม่ได้หันหน้าไปแล้วเจ็บหันไม่สุดนะฮะตื่นมาหันไม่สุดแล้วก็เจ็บที่สะบักนะเจ็บสะบัก หันไม่สุดถามว่า แก้แก้ยังไงด้วยตัวเองนะอาจารย์ก็บอกว่าเป็นคอตกหมอน เขาว่าเขาไม่ได้นอนหนุนหมอนเขาไม่ได้ตกหมอนไม่น่าจะเป็นคำว่าคอตกหมอนเนี่ยจริงๆมันมันเป็นชื่อโรคนะครับมันไม่ได้โรคที่เกิดจากนอน เอ่อนอนตกหมอนแล้วเป็นนะคนไม่นอนตกหมอนก็เป็นเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะเกิดจากการนั่งทำงานคอมพิวเตอร์หรือว่าดูมือถือ ดูในท่าใดท่าหนึ่งคือคือขับรถอย่างเงี้ยในท่าเนี้ย ท่าที่ตัวนี้มันงอมากๆเนี่ยแล้วเวลามันถึงจุดหนึ่งแล้วมัน มันหดมากแล้วมันมันหดจนแบบ มันพอยืดออกไปแล้วมันมีการฉีกอ่ะกล้ามเนื้อมันฉีกเล็กๆอ่ะแล้วมันเก่งมันจะหันไม่ได้เลยนะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์จะเป็นประมาณสักสองสามเดือนจะเป็นทีนะอันนี้จะเกิดจากการที่อาจารย์กดคนไข้ กดมากๆกดแล้วแบบมันเตะเจ็บมากมันเจ็บตรงเนี้ยแล้วก็เจ็บตรงเนี้ยมากนะมันจะหันไม่หันหน้าไม่ได้ เมื่อเป็นเมื่อสองสามวันเนี่ยก็เป็นอันนี้ก็เริ่มเริ่มหันได้แล้วนะวิธีแก้ต้องแก้บ่อยๆนะแก้เองบ่อยๆ นะแล้วก็ เอ่อ มันต้องคลายคลายกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อตรงเนี้ยตรง ตรงไอ้ ไอ้ กระดูกไหปลาร้าเนี่ยจับกระดูกไหปลาร้าเจอเลยเนี่ยนะถ้าเหนือกระดูกไหปลาร้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นคอจมแต่ถ้ากระดูกไหปลาร้าตรงเนี้ยนะเห็นไหมเราลอกคลายตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ต้องคลายเนี่ยคลายอย่างเงี้ยเนี่ย มันคลายง่ายๆนะคลายคลายแล้วแบบเนี่ยกดจิกไปเลยนะกดอย่างเงี้ยกดคลายตอนแรกก็หันหน้าฝั่งที่เป็นก่อนอย่างนี้ กดคลายอย่างนี้นะดูให้ดีนะนะหันอย่างนี้นะ เนี่ยหันหน้าอย่างนี้ เนี่ยคลายเลย เนี่ยเสร็จแล้วก็หันไปฝั่งตรงข้าม มันจะเจ็บมากขึ้นนะ แล้วก็คลายไม่มีอะไรเลยนะลองหันดูพอหันเสร็จแล้วลองบิดดูเออมันจะดังกึกกักกึกกักเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันดัง เนี่ยคลายก่อนนะค่อยหันนะคลายก่อนนะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี่ยเลยตรงนี้แถว บางทีต้องดึงตรงนี้ด้วยดึงตรงเนี่ย ตรงหน้าอกเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยดึงขึ้นมาเลยเนี่ยแต่คลายตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งดึงตรงนั้น อันนั้นมัดใหญ่นะคลายมัดนี้ก่อน นะอาจารย์คลายทุกวันตอนเช้าอ่ะตอนออกกำลังกายนะต้องคลาย นะอย่างนี้นะฮะคลายนะ คุณคลายเลยตรงเนี้ยทุกวันเลยใครที่เป็นปัญหาจะไม่มีปัญหาคอตกหมอนแล้วก็จะไม่มีปัญหาหันหน้าไม่สุดมันเป็นจุดนิดเดียวเองนะที่ง่ายๆเนี่ยคลายแล้วก็หันฝั่งตรงนี้ คลายมากขึ้น หันตอนแรกฝั่งฝั่งนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็หมุนดิ เนี่ย หมุนเนี่ยมันจะดังกึกกึกเนี่ยหมุน เนี่ยคลายไปคลายมาเนี่ยเราก็ดึงตรงนี้บ้างอ่าตรงนี้บ้างอย่างเงี้ยเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวนะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายเนี่ยด้านหน้าเนี่ยคลาย แล้วคราวนี้เขาบอกว่าด้านหน้าน่ะไม่ปวดแล้ว มันเป็นสะบัก ตรงสะบักก็อยู่ตรงเหนือนี่ตรงเหนือบ่าอันนี้อันนี้ไหปลาร้าใช่ไหมนี่ตรงนี้คอจมตรงบ่าตรงบ่าก็ดึงดึงเนี่ยดึงดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยเอามือคีบไปดึงเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ยดึงขึ้นอย่างเงี้ยนะกล้ามเนื้อเราเรียกว่ากล้ามเนื้อ อินฟ้าก็ดึงขึ้นมาเนี่ยเนี่ยหยุมหยุมหยุมขึ้นอย่างเงี้ย พอดึงขึ้นแล้วเราก็ลองหมุนกลับดิอ่าหมุนหมุนซุปเปอร์กลับอ่าหมุนกลับ มาหยุมขึ้นมาก่อนอ่าอันนี้ดึงขึ้นหมุนกลับสู้กันอ่าสู้ นี่ เนี่ย สู้ นี่อย่างเงี้ยอืมนะอย่างนี้นะ นี่ อืม เออ นี่ อันนี้นะหยุมขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาก่อนตรงนี้ แล้วก็สู้ อ่ามันจะดังกึกกึกสู้กันนะดึงมาสู้ไปนะอย่างนี้ อืม เนี่ยมันจะดังกึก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 เนี่ยพอทำไปจนกว่ามันจะไม่ไม่ดังอ่ะอย่างเงี้ยสู้กันจับไม่แน่นนะดึง อือหือ นะเราก็คลายเนี่ยทำวนไปวนมาอย่างเงี้ยแล้วก็ลองหมุนดูหมุนคอ เนี่ยหมุน หมุนทั่วแต่กดตรงนี้นะ กดแน่นๆอืม นะ พอเรานวดเสร็จแล้วนะ ก็นี่เลย ที่ ครีมลำไยนี่ดีสุดเลยในบรรดาไอคอตกหมอนเนี่ยนะก็ทาไม่ต้องเยอะแค่นี้เองนะ ทาเข้าไป ทามันจะร้อน ลูบเข้าไปลูบตรงบริเวณบ่าเนี่ยบ่ากับตรงหน้าอกเนี่ยนะอย่างเงี้ยลูบไปเลย ลูบเนี่ยตรงสะบักตรงเนี้ยลูบไป อาจารย์ก็แนะนำคนไข้วันนี้นะให้ให้ทาครีมลำไยนะถ้าปวดมากทาเช้าทาเย็นนะพวกปวดปวดกล้ามเนื้อนะ มันจะร้อนไม่มาก นะครีมลำไยนะ ทาเลยนะฮะมันต้องมันต้องมียาช่วยด้วยหลังจากที่เรานวดแล้ว เนี่ยมันก็มันจะมันรู้สึกว่าอาจารย์อาจารย์ว่าอาจารย์จะเป็นทุกวันสองเดือนคือเราทำงานหนักก็เป็นแต่มันเป็นควบคุมได้อะนะ นะ อืม นะฮะ นะลองลองดูนะครับเราก็ลองใช้ ใช้หนังยางนะหนังยางที่ดึงสู้กัน ตั้งแขนขึ้นดึงสู้กันอย่างนี้นะพอดีอาจารย์ไม่ได้เอาหนังยางมาก็ทำตอนเช้ากับเย็น นะแล้วก็หนังยางก็ยังซื้อได้ใครอยากซื้อก็ซื้อสั่งซื้อได้ใน inbox ราคาเส้นละสองร้อยค่าส่งห้าสิบบาทก็คือสองร้อยห้าสิบซื้อสองเส้นก็สี่ร้อยห้าสิบ นะก็คือมันมีค่าส่งด้วย นะครีมลำไยก็ หลอดละสามร้อยค่าส่งห้าสิบ ค่าส่งเอ่อสามสิบ สามร้อยสามสิบ นะ แล้วก็หนังสือก็มีใครอยากซื้อหนังสือก็สั่งมาทาง inbox เล่มละหกร้อยค่าส่งห้าสิบ นะอีกเรื่องนึงที่ฝากนิดนึงก็คือเรื่องของการ สอนนะสอนเรียนเรียนปรับเส้นที่อาจารย์สอนเนี่ยนะ อาจารย์สอนเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับในวันที่ ยี่สิบหกมั้งยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วอาจารย์จะไม่สอนแล้วนะเพราะว่าเนื่องจาก มีปัญหาหลายอย่างคือคนไข้มันเยอะมากไม่มีเวลาสอนละ เพราะว่ามันมีคนจองมาก็เลยต้องสอนนะสอนเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ไม่ต้องรอเรียนรุ่นหน้านะเพราะว่าจะเลิกสอนแล้ว นะเพราะว่ามันมันถึงจุดหนึ่งแล้ว จุดที่เรา พอแล้วนะดูคนไข้อย่างเดียว นะก็ฝากสองเรื่องก็คือหนังยางก็ซื้อได้เราก็เรื่องสอนเรื่องเรียนนะนักเรียน เรียนมาประมาณเป็นพันรุ่นแล้วมั้งเนี่ย นะพอแล้ว ถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ก็เหลืออยู่ประมาณสักที่หนึ่งอ่ะใครจะมาเรียนก็เหลืออยู่ ที่สองที่มีอยู่เจ็ดคนเจ็ดแปดคนแล้วเหลืออยู่สองคน ก็รีบสมัครเข้ามาคนที่สมัครแล้ว ถ้ายังไม่โอนเงินคนสมัครก่อนโอนเงินก็จบ นะเข้าใจนะครับนะคอตกหมอน เรียนหนังสือนะเราก็ไม่ไหวไม่มาเรียนก็ ถือว่าเรียนทำคลิปเอาว่าอาจารย์จะสอนในคลิป แชร์ด้วย